เหรียญ cryptocurrency เงินเสมือนจริงแห่งอนาคต เหรียญ cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิทัล เปรียบเสมือนเงินยุคใหม่ที่ไร้ตัวตน อยู่ในรูปแบบของข้อมูลบนระบบดิจิทัล ไม่สามารถจับต้องได้ แต่สามารถใช้แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ โดยอาศัยเทคโนโลยีการเข้ารหัสลับ เพื่อรักษาความปลอดภัย และป้องกันการปลอมแปลง คุณสมบัติหลักที่ทำให้ cryptocurrency แตกต่างจากเงินแบบดั้งเดิม กระจายศูนย์ ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล หรือธนาคารกลางใด ๆ หมายความว่า ไม่มีหน่วยงานใดสามารถควบคุมหรือจัดการมูลค่าของเหรียญได้ โปร่งใส ทุกธุรกรรมบนบล็อกเชน เทคโนโลยีที่ใช้บันทึกธุรกรรม สามารถตรวจสอบได้ทุกคนช่วยให้เกิดความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ปลอดภัย เทคโนโลยีการเข้ารหัสลับทำให้การปลอมแปลงหรือแฮ็กข้อมูลทำได้ยาก ไร้พรมแดน สามารถใช้ส่งเงินข้ามประเทศได้อย่างรวดเร็วและประหยัด โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคาร ประเภทของเหรียญ cryptocurrency เหรียญประเภทรักษามูลค่า Store of Value มักมีจำนวนจำกัด เปรียบเสมือนทองคำในโลกดิจิทัลตัวอย่างที่โด่งดังคือ bitcoin และอีเธอเรียม เหรียญประเภทใช้งาน Utility Token ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานบนแพลตฟอร์มเฉพาะ เช่น BNB ของ Binance ที่ใช้สำหรับชำระค่าธรรมเนียมบนแพลตฟอร์ม Binance เหรียญประเภท Stablecoin มูลค่าถูกตรึงไว้กับสกุลเงิน Fiat เช่น USDT ที่มีมูลค่า 1 ต่อ 1 กับ USD เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงความผันผวนของราคา ตัวอย่างการใช้งานเหรียญ cryptocurrency ชำระค่าสินค้าและบริการ ร้านค้าออนไลน์และออฟไลน์บางแห่ง เริ่มรับชำระเงินด้วย cryptocurrency โอนเงินข้ามประเทศ สามารถโอนเงินไปยังต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วและประหยัด โดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง ลงทุน นักลงทุนบางกลุ่มเริ่มลงทุนใน cryptocurrency คาดหวังว่ามูลค่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคต ความเสี่ยงของการลงทุนในเหรียญ cryptocurrency ความผันผวนสูง ราคาของเหรียญ cryptocurrency มีความผันผวนสูง อาจขึ้นหรือลงอย่างรวดเร็วในเวลาสั้นๆ ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ กฎระเบียบเกี่ยวกับ cryptocurrency ยังไม่ชัดเจนในบางประเทศ ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย อาจถูกแฮ็กหรือโจรกรรมได้